คิดเรื่องคนเก่งมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งรู้อะไรรู้ให้จริง รู้ให้สุดทางนี่คือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งคือ ถ้ารู้ตัวว่าเป็นนกกรุณาบินขึ้นไปให้เป็นอินทรีเป็นอีแร้งเป็นเหยี่ยวเป็นอะไรว่าไป อย่าบินต่ำๆแค่นกกระจอกเป็นนกผู้ถูกล่า อีกประเภทหนึ่งถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นเสือ คุณจะเป็นเสือชีต้าเสือโคร่งจงเป็นเสือที่เป็นจ่าฝูง คุณเป็นเสือนี่ หรือคุณจะเป็นปลากระเบน คุณจงเป็นปลากระเบนที่ยิ่งใหญ่อยู่ภายใต้ท้องสมุทร หรือคุณจะเป็นฉลามเป็นฉลามไม่ได้ นี่คือหลักคิดเก่งอะไรเก่งไปเลย คุณจะเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์ จงเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์ที่เก่งที่สุดในโลก คุณจะเป็นนักบริหารธุรกิจก็จงเป็นนักบริหารที่เก่งที่สุดในโลก อ่า นี่คือหลักคิดที่หนึ่ง หลักคิดที่สองคือ เป็นแม่งหลาย ๆ อย่าง เป็นเป็ดบินก็ได้ ลอยน้ำก็ได้ เดินบนบกก็ได้ เกิดเหตุเกิดอะไรเข้ามา เป็ดรอด เป็นแมงสาบ กินอะไรก็ได้ วันดีคืนดีเจอของดีก็แดกได้ เจอของไม่ดีเจอขยะก็แหลกไล่ บินได้ด้วยนะ วิ่งก็เร็ว สร้างความน่ากลัวให้คนได้ด้วย อย่างน้อยกูก็กลัว คุณเคยเห็นไหมแมงสาบถ้ามันอยู่ชั้นสองอย่างนี้นะมองหน้ามันนะสักพักหนึ่งแม่งจะบินมา แล้วแม่งก็บินจริงๆ และที่น่ากลัวที่สุดเลยนะว่ายเลยอะแมงสาบบินไอ้เหี้ยขนลุกแม่งจะบินมาเกาะตรงเนี้ยแปลกอ้า แมงสาบแมงสาบ กรี๊ดตุ๊ดแตกเลยอะ มันมีหลักคิดสองแนวแบบนี้ เก่งด้านไหนเก่งเลย หรือเก่งแม่งหลาย ๆ ด้าน ไม่ต้องเก่งมากหรอกให้รู้ทุกด้านการเงินก็ต้องรู้บริหารธุรกิจก็ต้องรู้เอ่อทางด้านเทคโนเทคนิคก็รู้คอมก็ต้องรู้ด้วยบัญชี การเงินต้องรู้ให้หมด ถูกป่ะเพราะงานมันไม่ได้มีแต่ด้านเดียว มันมีคนสองกลุ่มเนี่ย ถูกทั้งคู่แล้วแม่งก็ผิดทั้งคู่ ในบางสถานการณ์และ ในบางสถานการณ์ อืม มันเป็นแบบนั้นนะ